มาแลงมากะหาแนวอยากแนวกินวันนี้นำเสนอปีกไก่ผัดตะไคร้นะคะ ส่วนผสมก็จะเป็นประมาณนี้ ในสูตรเขาจะมีแบบว่าเป็นพริกสด แต่ข่อยอยากใส่พริกแห้งนำเพราะว่าพริกสดเขาเหลือสองหน่วย แล้วก็มีตะไคร้แบบนี้ แล้วก็เพิ่มหอมแดงขึ้นมานะจ๊ะ ในสูตรมันจะไม่มี แล้วแต่ของสิมีใส่ไปโลดพี่น้อง เฮากินเองดอก โขลกให้ละเอียดแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็นำไปผัดแบบนี้เลยให้หอมๆกันเด้อ ให้หอมๆเสร็จเราก็นำไก่ลงไปนะจ๊ะ และแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุง สิมีน้ำมันหอย ผงยี่ซู่ ผงนัว ผงนัวนะจ๊ะ น้ำตาลขาดไม่ได้น้ำปลา และที่สำคัญ น้ำล้างครก มันสิซอยให้นัวขึ้นให้ใดบุ ข้อยก็เฮ็ดตามเขาเนาะ เคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็เอาฝาหม้อครอบไว้เด้อ แล้วก็มาคนนำเด้อจ้า ไม่งั้นมันจะติดกระทะนะคะ กระทะแบบนี้ติดตูดติดก้นแน่นอน วิธีการที่จะดูว่ามันเปื่อยหรือไม่เปื่อยนะจ๊ะ ให้เอาส้อมส้อมซักเบิ่งเด้อ คันเปื่อยนี่มันสิซักลงง่าย สุดท้ายเราก็โรยด้วยใบมะกรูดหอมๆ ข้าวสวยร้อนๆจงมา ในแบบนี้ฉ่ำเหมือนเดิมจ้า รอบนี้พอดีนะคะ ไม่นัวลึก รอบที่แล้วนัวลึกนัวลึกนัวลึกแปลว่าเค็มเด้อ ไปอนุสักดิ์จัดไปอ้าย ว่าสิผัดให้มีน้ำหลายๆดันแห้งไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่แซ่บคือเก่าฉ่ำ